นวัตกรรมใหม่ของโลกมาแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก ตัวนี้เรียกว่า ซิลิโคน Colostrum Collector นะคะ ก่อนอื่นเลยมันคือตรงตัวเลยนะคะ ซิลิโคนก็คือทำมาจากซิลิโคน Colostrum ก็คือน้ำนมทองคำของคุณแม่หยดแรกๆที่เกิดขึ้นมา Collector ก็คือเก็บนะคะ มันทำหน้าที่ช่วยเก็บน้ำนมทองคำแรกๆของคุณแม่ที่ออกมาตอนหลังลูกคลอดนะคะ ด้วยวัสดุที่ปลอดภัยสุดๆนะคะ และนอกจากมันช่วยเก็บแล้ว มันเก็บได้ง่ายมาก มาดูกันนะคะว่าวันนี้ haakaa เอาตัวช่วยตัวนี้มาช่วยยังไงให้คุณแม่ที่กำลังจะเตรียมคลอดนะคะ เวลาคุณแม่คลอดมาแล้ว ถ้าบางครั้งน้องที่ยังทานไม่ค่อยเป็น ดูดไม่เป็น พี่พยาบาลเขาก็จะเอา cupping มารับ น้ำนมคุณแม่ หรือใช้ syringe ตัวนี้นะคะ แต่ทำไมต้องมีเจ้า haakaa ล่ะ เพราะ syringe ตัวนี้เนี่ย เวลาเราใช้ครั้งเดียวทิ้ง ใช่ไหมคะ มันไม่ต่างกันเลย แต่ไอ้ตัว haakaa เนี่ยเราใช้ได้ เป็นปีๆนะคะ และข้อที่2ก็คือ ตัวนี้ มันเป็นพลาสติก ซึ่งอย่างที่เรารู้เรามีลูกแล้วเราก็อยากจะให้อะไรมัน reusable เพราะอันนี้เขียนชัดๆว่า single use only ใช่ไหมคะ แล้วการที่ single use only เนี่ย มันก็จะเป็นขยะทำให้โลกเราล้นไปด้วยพลาสติก และข้อสำคัญคือพลาสติกมันอาจจะมีสารเจือปนมาสู่นมลูก ซึ่งเวลาเรามีน้ำนมอย่างเงี้ย เราจะเก็บนมตัวเองสมมติว่าเป็นนมตัวเอง ค่อนข้างยากเหมือนกัน เราใช้นิ้วเราใช้มือเดียวในการดูดนมเนี้ย ก็จะดูดอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะแบบ มันก็ไม่ค่อยเข้าเห็นไหมคะ แต่คราวนี้ถ้าเราลองใช้ไอ้ตัวนี้กันนะคะ เราบีบนมเราออกมาก่อน นี่นะ เราก็บีบนี้เลย เนี่ยมันดูดจุดเนี้ยง่ายมาก เนี่ย เราสามารถบีบปุ๊บเก็บปั๊บได้หมดเลย แป๊บเดียวเราก็ได้นมเต็ม ข้อที่2บางคนเนี่ยที่น้ำนมเริ่มไหลเองได้แล้วนะคะ คุณแม่ก็สามารถที่จะเปิดยางนี้ออกมา แล้วก็รับ cupping จากนี้ก็ได้ หลังจากที่เราเริ่มที่จะเก็บน้ำนมเองแล้ว ใครจะป้อนเนี่ยก็ป้อนด้วยอันนี้นะคะ แล้วอันเนี้ยเวลาเราป้อนเด็กอะค่ะ เราสามารถเอาอันเนี้ยแล้วก็ไปหยอดปากน้องได้เลยนะคะ โดยที่มันจะไม่มีสารปนเปื้อน หมายความว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนภาชนะในการที่จะต้องไปเก็บอีกเลย และถ้ามีเยอะเราก็พกไปเป็นกล่องนะคะ แล้วเราก็ไปเข้าช่องฟรีซได้เลย ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันแบบมันน่าจะช่วยชีวิตแม่มากอะเพราะว่า นมแรกอันนี้ก็คือเหมือนวิตามินบำรุงที่เป็นภูมิคุ้มกันร่างกายของลูกทั้งหมด แต่เชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนนะคะ คุณแม่ต้องมีน้ำนมทองคำแน่นอนก็คือ Colostrum ที่มีคุณประโยชน์เยอะมาก เพราะนั้นวันนี้ถ้าใครกำลังเตรียมคลอดนะคะ พิเศษเลยนะคะ รีบนะคะ สั่งได้นะคะ วันนี้นะคะในเมืองไทยเราก็จะมี 2 ไซส์นะคะ ก็คือ 4 ml กับ 20 ml นะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่รวม 4 ml ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ 6 ชิ้น กับ แพ็กเกจที่ใครอยากจะ ได้ผสมนะคะ 4 ml ได้ 4 ชิ้น20 ml ได้ 1 ชิ้น พร้อมกล่องมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ไซส์ 20 นะคะ ไซส์ 20 ml เห็นไหมคะเขาจะ sterilize มาอย่างดี เพราะอันนี้คือเกรดโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะ เป็น medical grade นะคะ แล้วก็ผลิตภายใต้การควบคุมนะคะของนิวซีแลนด์นะคะ haakaa มาจากนิวซีแลนด์นะคะ อันนี้จะใหญ่กว่า เห็นไหมคะ ก็แล้วแต่เลยว่าบางที เด็กบางคนหรือน้องที่เกิดก่อนเนี่ยแล้วไม่ได้เจอคุณแม่หรือบางทีดูดยังไม่เป็นนะคะ ก็แนะนำและต้องใช้แน่นอนนะคะ ก็เอามาเก็บแล้วก็ มาป้อนน้องนะคะ ได้ใช้ และหลังจากนั้นอันนี้เนี่ยเราสามารถจะเก็บไปใช้อย่างอื่นได้อีกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะใส่ครีมนะคะ ครีมที่เราแบบบำรุง eye cream หรือจะเป็นครีมของเราที่เวลาเราจะไปเที่ยวนะคะ หรือเราจะใส่พวกหยดสี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายตามรูปเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะใช้ได้อีกยาวมาก เพราะว่าการที่เราจะมีลูกเนี่ยหนึ่งเราสามารถที่จะใช้ของที่มีคุณภาพเป็น medical grade พร้อมกับเราสามารถ reusable เป็นร้อยๆ ครั้งได้ ด้วยการกลับมาใช้ใหม่โดยการ ฆ่าเชื้อด้วยการต้มหรือนึ่ง 3 นาทีเท่านั้นนะคะ ชิ้นเดียวจบ collect store รับน้ำนม แล้วก็เก็บนะคะ แล้วก็ป้อน นุ่มมาก เจ๋งมาก ดีมาก ต้องลองนะคะเนี่ย